你好，我来自我介绍。我叫สิริวิมลบัวดอก我的小名叫菲菲。让我们进入课上。
你好วันนี้นะคะเราซื้อก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการสอนภาษาโดยใช้เนื้อหาเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ภาษา ภาษาอังกฤษอ่านว่า Content Based Instruction หัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็นภาษาจีนเบื้องต้นไปเรียนกันเลย หัวข้อในวันนี้ของเรานะคะก็จะมีการเรียนเรื่องพยัญชนะทั้ง 23 ตัวของภาษาจีนมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพยัญชนะชุดแรกนะคะก็จะเป็นการใช้ริมฝีปากในการออกเสียงนะคะมาฟังกันเลย ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว พยัญชนะชุดที่สองนะคะจะใช้โดยการปลายลิ้นนะคะแตะเพดานแข็งค่ะมาฟังกันเลยนะคะ เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ ต่อไปนะคะเป็นพยัญชนะนะคะกลุ่มที่3พยัญชนะกลุ่มนี้นะคะจะใช้ลำคอนะคะในการออกเสียงลำคอก็จะสั่นนิดนึงเนาะมาฟังกันเลย เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ กลุ่มพยัญชนะต่อไปนะคะก็จะเป็นพยัญชนะที่ปล่อยเสียงออกตามไรฟันเนาะมาฟังกันเลยนะคะ G G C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  E E พยัญชนะกลุ่มต่อไปนะคะจะเป็นการนำปลายลิ้นนะคะแตะหลังปลายฟันล่างเสียงสั้นนะคะมาฟังกันเลย จือ จือ ซือ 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 ซือต่อไปนะคะ W นะคะตัวนี้นะคะต้องทำปากจูนะอันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ อู อู ค่ะพยัญชนะนะคะกลุ่มนี้ก็เป็นพยัญชนะสุดท้ายแล้วเทคนิคในการออกเสียงของพยัญชนะกลุ่มนี้นะคะคือพับลิ้นนะคะปลายลิ้นแตะเพดานอ่อนเสียงยาวค่ะมาฟังกันเลยนะคะจือ จือ ซือ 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 ยือ ยือ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
立罪。
ปิ่งการขนมปังกรอบ เผยเกิน เบคอน หมี่ฟ่าน ข้าวสวย ฝานเฉียนเจี้ยง ซอสมะเขือเทศ ตั้นเกา เค้ก เทียนเทียนฉือเหวียน โดนัท หนิวหนาย นม ลาเมียน ราเมง กัวจื้อ น้ำผลไม้ ขาเฟย กาแฟ หัวถุย หมูแฮม เจียวจื่อ เกี๊ยว เฉียวเคอรี่ ช็อกโกแลต เฉียงฉาง ไส้กรอก 意大利面 สปาเกตตี้ จ่าจี ไก่ทอด ใส่เปา ซาลาเปาไส้ผัก ชานหมิงจื้อ แซนด์วิช อือชาน อาหารกลางวัน เจินจือไหนชา ชานมไข่มุก ชุนเฉียน ปอเปี๊ยะทอด สาลา สลัด เหรินโก๋ ฮอทดอก 有见同学再见。